สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับยำลูกชิ้นทานกันนะครับนานะครับ แล้วก็มีฮัทดอกด้วยนะครับ แจมมานะครับ สร้างสีสันนะครับฮัทดอกนี้ โอเคครับ เรามาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับนะครับ วัตถุดิบก็มีลูกชิ้นกับฮัทดอกนี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกแครอทนะครับ แครอทกับกะหล่ำนะครับ แล้วก็จะมีผักสลัดนะครับ มากับ แล้วก็ผักชีนะครับ ส่วนเครื่องปรุงยำลูกชิ้นของของเราก็จะมีนี่นะครับ นี่ครับพริกยำพริกยำนี่ก็ใส่เครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีพริกแห้งห้าเม็ดแล้วก็พริกสดอีกห้าเม็ดรวมกันเป็นสิบเม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียม กระเทียมหนึ่งหัวนะครับ แล้วก็หอมแดงสองหัวนะครับ ปั่นรวมกันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองของผมเองนะครับนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำตาลทรายแดงเชื่อมนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ต้นหอมผักชีซอยนะครับ มะเขือเทศนะครับ ยำลูกชิ้น สูตรของผมจะใส่น้ำปลาร้าเลยนะครับนี่ครับ น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับรสดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็หอมแดงซอย แล้วก็ผงชูรสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวุ้นเส้นนะครับ ใส่วุ้นเส้นสักหน่อยหนึ่งนะครับนะครับ โอเคครับ วัตถุดิบของเราก็มีไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ โอเค เราไปลงมือลวกลูกชิ้นกันก่อนเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ โอเคครับนะครับ เราก็มาเริ่มลวกลูกชิ้นกับฮัทดอกกันเลยครับ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านลวกให้นะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานยำลูกชิ้นแซ่บๆด้วยกันครับ โอเคครับนะครับ ลูกชิ้นกับฮัทดอกเราก็สุกแล้วนะครับ ตักกันเลยครับต่อไปเราก็มาลวกวุ้นเส้นร้อนต่อนะครับ เตรียมของไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปยำทีเดียวเลยครับ ครับ เส้นร้อนของเราก็สุกแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาตักเส้นร้อนกันเลยครับโอเคครับนะครับ เรามาเริ่มยำกันเลยครับ นะครับพริกยำนะครับใส่หมดเลยนะครับนะครับจะได้แซ่บๆนะครับ ต่อไปครับนี่ครับน้ำเชื่อมนะครับ ห้าช้อนนะครับ ต่อไปครับนี่ครับซีอิ๊วขาวครับใส่ลงไปเลยครับ สองช้อนใหญ่นี่ครับซีอิ๊วขาว ต่อไปครับเกลือป่นครับ นี่ประมาณนี้ก็พอนะครับเล็กน้อยนะครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับหรือว่าผงนัวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนี้นะครับใส่ลงไปแล้วครับ ต่อไปครับรสดีครับ ประมาณช้อนกับอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับน้ำมะขามเปียกครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นหอมแดงครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปครับนี่ครับสูตรของผมนะครับ ยำลูกชิ้น ใส่น้ำปลาร้าด้วยครับ น้ำปลาร้าประมาณ สองช้อนนี้นะครับ ต่อไปก็มะนาวนะครับประมาณสามซีกนะครับ บีบใส่เลยครับ มะนาวใส่เรียบร้อยครับเรามาคนกันเลยครับ คนทำน้ำยำกันก่อนนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ เครื่องปรุงมัน ละลายนะครับซึมซับเข้ากันครับ หลังจากนั้นก็มะเขือเทศครับหั่นเรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับนะครับ สูตรนี้ทำขายได้เลยครับแซ่บครับ โอเคครับลูกชิ้นใส่ลงไปเลยครับ พอลูกชิ้นใส่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น แครอทนะครับ ใส่พร้อมมาเลยนะครับแล้วก็กระหล่ำซอยนะครับกระหล่ำปีซอยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยว ใส่กระหล่ำปีกับแครอทไปแล้วนะครับต่อไปก็วุ้นเส้นนะครับ โอเคครับเริ่มยำมาเลยครับ ก็จะ ชามก็จะเล็กไปหน่อยนึงนะครับนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับแซ่บๆเลยเด้อ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยนะครับ
เออของข้อย
ครับนะนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานพร้อมทานกันเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ยำลูกชิ้นแบบแซ่บๆเลยนะครับ มาเด้อไปครับไปเราไปจัดจานกันเลยครับ ครับนะครับจัดจานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเทกันเลยครับ ครับนะนะครับนี่ครับยำลูกชิ้น ของผมก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานเลยนะครับ นี่ครับพร้อมกับผักเสิร์ฟตกแต่งด้วยมะเขือเทศนะครับ ผักกับก็มีผักสลัดนี่นะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะนะครับ แซ่บๆเลยเด้อ ยำลูกชิ้นนะครับใส่ฮัทดอกด้วยนะครับ แซ่บๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ แซ่บๆเลยเด้อนะครับ สูตรนี้ไม่ห่วงนะครับนำไปทำขายทำทานกันได้นะครับ รับรองครับแซ่บมากๆเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ ฝากเลยเด้อครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆอาหารแซ่บๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับกิ้งๆนะครับ จะได้ชมคลิปก่อนใครนะครับนะนะครับ ฝากเลยเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ยำลูกชิ้นนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ ถาดใหญ่ๆเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ยำลูกชิ้นแซ่บๆเลยเด้อพี่น้องครับ อาหารว่างนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับนะครับ สุดแซ่บเลยครับมาเด้อมาเด้อ ครับผมก็จะขอตัวปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ